ชัดเจนคู่พระนางช่องสามควงเที่ยวงานศิลปะทำแฟนคลับดูออกว่าอยู่ด้วยกัน เป็นอีกหนึ่งความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆสำหรับคู่พระนางร่วมช่องอย่างโบว์ เมลดาและอาเล็ก ธีรเดชก่อนหน้านี้ทั้งคู่นั้นได้ควงกันไปเที่ยวภาคเหนือบอกเลยว่าหวานและฟินสุดๆแถมในครั้งล่าสุดนี้ยังชวนกันไปเที่ยวชมแกลเลอรี่งานศิลปะอีกด้วยสลับกันถ่ายภาพสวยมากๆมาให้แฟนคลับได้รับชมกันผ่านอินสตาแกรมก็เหลือแต่รูปคู่เท่านั้นค่ะที่แฟนๆก็ทั้งลุ้นทั้งเชียร์อยากเห็นเร็วๆแล้ว หลังจากที่ทั้งคู่นั้นได้โพสต์ภาพลงไปมีคอมเมนต์มากมายอาทิต้องมีพระเอกมายืนข้างๆนะพี่โบอารมณ์แบบในซีรีส์อะ คนอะไรหันหลังยังสวยมองมาจากดาวอังคารยังรู้เลยลงรูปติดๆกันเลยกับหวานใจแต่กล้องฝีมือดีมากโพสต์ติดกันเลยนะแฟนต้องวาดรูปเก่งแน่เลยค่ะถึงต้องไปดูอะไรแบบนี้คนมีความรักมักจะดูเด็กลงไปนิดนึงงานศิลปะด้วยเหรอสามมิติก็มีไม่มีมิติก็มาแต่ที่แน่ๆคือมีคนน่ารักอยู่ข้างๆด้วยใช่ป่ะ